อ้าวตอบคอมเมนต์น้องเตยเนาะครับเนาะ ไว้ใจบ่ได้เลยครับ จู่ๆก็ตัดสินใจบ่ต่อแท็กคนให้แรงงานไทย อ่าโละแรงงานไทยทั้งหมด เอาเมียนมากับบังกะลาเทศมาแทนคนไทย หัวหน้างานปวดหัวเลยครับว่าซั่นโอ้ยเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนวนาสาทุกคนทุกท่านทุกช่องทางนะครับเนาะ ก็คือจริงน้องเตยรูปหล่อนี่แหละคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะโอ้แบบนี้ก็แย่อยู่นะครับเนาะ อืม แรงงานไทยเฮาก็ดูเหมือนว่า เขาจะ บ่ค่อยอยากได้แล้วซุมื้อนี้อันนี้เฮาเว้าตามความเป็นจริงแต่เก่านี่ แรงงานไทยเฮานี่เป็นอันดับต้นๆนะครับแบบโควตานี่บักหลายเลยบันเถาะ ผมก็บอกมาตลอดนั่นแหละว่ามันหลายอย่างคนไทยเฮาก็ได้อืม หลายอย่างอีหลี เว้าไปหลายก็ก็สิเครียดให้กันก็สิว่าผมมาว่าให้แต่คนไทยผมเคยถือคนว่าให้ เจ้าแนวดีๆเจ้าบ่เคยเว้าดอกเจ้าเว้าแต่แนวมันบ่ดีบัดว่าโอ้ ผมบ่ความจริงเนาะผมเว้าไปในมุมอีกมุมนึงนะครับนะบ่แม่นว่ายุให้แต่คนมาอย่างเดียว เฮาก็ต้องเว้าหลายๆอย่างเว้าหลายๆมุมนะครับการที่เฮามาเป็นสื่อเป็นหยังจังซี่นะ อืม มันมันเกิดเรื่องแบบนี้อีหลีผมเคยเว้าอยู่ว่าต่อไปนี่คนไทยนี่ ตั้งแต่เขามาเที่ยวกับเขามายาก นะจะมาแบบถูกต้องตามกฎหมายนี่ การให้วีซ่าเฒ่าแก่ก็จะน้อย เออบัดที่นี่เห็นบ่ล่ะจังโรงงานน้องเขานี่ โละคนไทยออกเบิดเอาเอาแรงงานเมียนมาเขามาแทน บังกลาเทศเขามาแทน นี่อันนี้ผมบ่ได้ว่าเขานะเขาก็ตัดสินใจเฒ่าแก่เขาก็คงมีเหตุผลของเขาอันนี้เขาบ่ได้ว่ากันนะครับ ผู้ใดที่ ยังมีการมีงานอยู่ยังอยู่ในแท็กนั้นให้ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับอย่าไปประมาท เออประมาทบ่ได้นะครับอย่าไปคิดว่า เอ้ยกูบ่อยู่แล้วกูบ่อยู่แล้วสู้เฮ็ดงานบ่ได้อย่าไปคิดเด็ดขาด อย่าไปมั่นใจในตัวเองคักคักปานนั้น เกาหลีนี่ คือเขาเป็นหัวหน้างานเขาเป็นเฒ่าแก่นี่เขาเบิ่งคนออก นะครับเขาเบิ่งคนออกเออเพราะฉะนั้นเฮานี่ สิมาใส่เกียร์ เกียร์โลบ่ได้เด้สโลบ่ได้เลยเฮาต้องไปเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆล่ะ คือจังอยู่นี่นะเอาผมเฮ็ดงานกับเรามานี่แปด เก้าปีแล้วเจ็ด แปดปีแล้วพออย่างนี้ ผมเขียนทุกมื้อว่าวันนี้ทำงานได้เท่าไหร่เท่าไหร่คนเกาหลีอยู่บ่ได้สองคน คนเกาหลีมาเท่าละมางวดแรกคนคนหนึ่งมาก็อยู่บ่ได้นี่แหละเพิ่นให้เขียนนี่แหละว่าวันนี้ทำได้เท่าไหร่ทำถึงกี่โมง ทำตัวนี้ถึงกี่โมงแล้วทำตัวนี้ต่อถึงถึงกี่โมงได้กี่ตัวกี่ตัวทุกวัน เขียนทุกวันส่งทุกวันเลยนี่มันเป็นจังซี่เด้ นะครับ ขนาดผมอยู่มาป่านนี้ผมก็ยังเขียนทุกมื้อเลย ไม่มีการผ่อนนะครับ เออเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจเอาให้กระตือรือร้นนะครับพี่น้องคนไทยเฮา ด้วยความเป็นห่วงนะครับเนาะ จะไปคิดว่าโอ๊ยกูบ่อยู่แล้วสู้บ่ได้ดอก สู้กับคนใหม่มากกว่าสู้สิ อ่าเป็นการเป็นงานอย่าอย่าไปประมาท ตะกี้เจ้าก็เคยเป็นคนใหม่มาก่อนคือกันเขาเอาคนประเทศอื่นมาเขาก็ต้องฝึกงานอีกจักหน่อยเขาก็เก่ง นะครับอย่าได้ประมาทเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ผมเว้าจากใจนั่นล่ะ ผมเห็นหลายคนแล้วที่คิดว่าเจ้าของแน่ๆสุดท้ายแล้วเขาบ่เอาถึงเวลาเขาบ่ต่อสัญญาหรือเขาบ่บอกล่วงหน้าพร้อมก็มี นะครับมันจะเสียโอกาสนะครับพี่น้องคันเขายังจ้างเฮาอยู่คันเขายังนั่นเฮาอยู่นี่ อย่าไปชะล่าใจนะครับพี่น้องเด้อให้ตั้งใจเฮ็ดงานให้เขา นะเพราะเขามีตัวเลือกหลายเจ้าจำคำผมไว้เดี๋ยวนี้เขามีตัวเลือกเยอะ แล้วแรงงาน อี พี เอส มันเพิ่มมาอีกเกาหลีเขาก็ไปหาขุมแรงงานประเทศอื่นคือกัน ประเทศใดที่เขาเอามาเฮ็ดงานแล้วทำให้เขาเสียหลายหรือเขาเห็นข่าวออกมามีแต่แต่ทางที่มัน เป็นทางลบหลายนี่เขาก็เปลี่ยนนะครับนะเขามีขุมพลังงานเขามีขุมแรงงานหลายเขาสามารถที่จะเลือกได้เขาเป็นคนจ้างนะครับ เนาะอันนี้ผู้ใดที่ตกงานก็เป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะตอนนี้รู้สึกว่าผมก็อยู่ในกลุ่มของแรงงานเพิ่นก็รู้สึกว่าคนไทยก็ในกลุ่มก็ตกงานกันหลายย้ายการย้ายงานกันหลาย นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับคลิปนี้ถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ